3 step ในการประมาณราคาบ้านอย่างง่าย ข้อที่1นะครับก็คือ เราต้องคำนวณที่เราเรียกว่าพื้นที่ใช้สอย เราเปิดแบบเลยครับ เราก็ดูว่าอย่างบ้าน 2 ชั้นนะครับ ก็ดูชั้น1นะครับว่าเรามีพื้นที่ใช้สอยอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง เช่น โรงรถ ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ห้องครัว ชั้น2นะครับ เรามีพื้นที่ใช้สอยยังไงบ้าง ซึ่งเราอาจจะทำรายการคำนวณนะครับ เป็น Excel ก็ได้นะครับว่าแต่ละห้องเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างคูณยาวเท่าไหร่ หน่วยจะออกมาเป็นตารางเมตร แล้วก็รวมทั้งหมดนะครับออกมาเป็นตารางเมตร อันดับที่2นะครับ เราหาราคาประเมินต่อหน่วยบาทต่อตารางเมตรนะครับ อาจจะถามผู้รับเหมาหรือถ้าไม่มีนะครับ เราก็อาจจะสืบราคาจาก หน่วยงานนะครับที่เขาอาจจะทำมาแต่ย้ำนะครับว่าเป็นประมาณราคาคร่าวๆนะครับ ยกตัวอย่างบ้าน 2 ชั้นนะครับ มันจะมีต่ำนะครับ ต่ำก็คือใช้วัสดุธรรมดา กลางก็ใช้วัสดุก่อสร้างที่ดีมาหน่อย แล้วก็สูงก็คือใช้วัสดุค่อนข้างที่ค่อนข้างมีราคาแพงนะครับ เราก็ดูว่าบ้านของเราเนี่ยใช้วัสดุแบบไหน อย่างตัวนี้นะครับเราลองดูนะครับ เราเลือกที่ 12,700 บาท ใช้วัสดุกลางๆนะครับสำหรับบ้าน 2 ชั้น step ที่3นะครับเราก็คำนวณราคาบ้านนะครับ โดยเอาพื้นที่ใช้สอยคูณกับราคาประเมิน ตัวอย่างนี้ครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 180 ตารางเมตร ราคาประเมิน 12,700 บาทนะครับ ราคาบ้านก็คืออยู่ที่ 2,286,000 บาท สำหรับนายช่างและวิศวกรที่ต้องการถอดแบบ บ้านแบบมืออาชีพนะครับ เพื่อในการก่อสร้างและการยื่นกู้ธนาคาร เรามีคอร์สออนไลน์ที่ชื่อประมาณราคาบ้าน 2 ชั้น มือใหม่สู่มือโปรแต่การเคลียร์แบบถอดแบบหาปริมาณงาน หาค่าแรงหาค่าของ และเรายังมี Excel ไว้ใช้ในการคำนวณ BOQ ด้วย ใครสนใจนะครับสามารถ สอบถามรายละเอียดได้ที่ @doi10x หรือพิมพ์คำว่า BOQ แล้วเจอกันในคลาสนะครับ